สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหูฟัง Over Ear รุ่นล่าสุดจากแบรนด์ SoundPEATS นะครับ มีชื่อรุ่นว่า SoundPEATS A8 ซึ่งเป็นหูฟัง Over Ear ไร้สายคุณภาพสูงนะครับ ที่ทำออกมาฟังก์ชันเนี่ยครบครัน แล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆครับ โดย SoundPEATS A8 นะครับ เปิดตัวมาในราคา 1,990 บาท ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันในหัวข้อตามนี้เลยครับ ก็คือ Unbox รวมไปถึงดีไซน์ของหูฟังและการสวมใส่ สเปคของหูฟังและทดสอบฟังก์ชันต่างๆสำหรับการใช้งาน ระบบเสียงไมค์ขณะสนทนา แนวเสียงของหูฟัง รวมไปถึงสรุปคะแนนและความประทับใจโดยรวมด้วยครับ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ มาดูที่หน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็เป็นดีไซน์กล่องทรงสี่เหลี่ยม สกรีนรูปหูฟังที่ด้านหน้ากล่อง พร้อมโลโก้แบรนด์ SoundPEATS สีทองที่มุมซ้ายบน แล้วก็ชื่อรุ่นที่มุมขวาล่าง ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพวกรายละเอียดข้อมูลสินค้ากับสเปคย่อยๆครับ เปิดมาภายในกล่องนะครับ ก็จะเห็นคู่มือกันก่อนเลย ข้างในก็จะมี Quick Guide บอกวิธีการใช้งานเริ่มต้น ถัดมาก็นี่แหละครับ เป็น SoundPEATS A8 เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูต่อข้างในกันอีกก็จะมีกล่องอุปกรณ์ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีสายชาร์จ Type C แถมมาให้ด้วยครับ ตัวแถบคาดศีรษะเนี่ยทำมาจากพลาสติกดูแข็งแรงทนทาน ด้านในเนี่ยบุด้วยฟองน้ำนุ่มๆ ในส่วนของ Ear Pad ทั้งสองข้างก็ทำมาจากฟองน้ำมีความนุ่มฟูมากๆครับ เมื่อกดลงไปแล้วฟองน้ำก็จะค่อยๆ คลายตัวขึ้นมา ไม่ยวบลึกลงไป ที่ด้านในทั้งสองข้างนะครับจะบอกแยกข้างหูฟังซ้ายขวาอย่างชัดเจน และสามารถพับเก็บได้เพื่อง่ายต่อการพกพาอีกด้วยครับ ตัวหูฟัง SoundPEATS A8 นะครับจะสกรีนโลโก้แบรนด์ SoundPEATS สีเงินโดดเด่น ชัดเจนเลยทีเดียว ดีไซน์เนี่ยดูโฉบเฉี่ยว ดูพรีเมียมน่าใช้งานมาก ๆ ที่หูฟังด้านขวาจะเป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ โดยบนสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม volume เพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียง ถัดไปจะเป็นปุ่ม power เปิดปิด มีช่องเสียบสาย Type C สำหรับชาร์จ หรือต่อตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ และสุดท้ายก็เป็นปุ่ม ANC หรือปุ่มสลับเปลี่ยนโหมดการตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ มาดูสเปคของ SoundPEATS A8 นะครับ Bluetooth ให้มาเป็น 5.3 Audio Codec เป็นแบบ AAC และ SBC Driver เป็นแบบ Dynamic Driver 40 มิลลิเมตรย่านความถี่อยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ ไมโครโฟนให้มา 2 ตัวพร้อมกับ ENC ลดเสียงรบกวนขณะโทร มี ANC Hybrid Active Noise Cancelling ที่ -43 dB ระยะการใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด ถ้าเป็น ANC Off จะใช้ได้ถึง 70 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบ แต่ถ้าเกิดเป็น ANC On จะใช้ได้ 35 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบ ที่ความดัง 50% ครับ เวลาในการชาร์จหูฟังนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 500 มิลลิแอมป์อาวร์น้ำหนักอยู่ที่ 239 กรัม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับจะรองรับการฟังแบบเสียบสายโดยใช้สายแบบ C2C เชื่อมต่อพร้อมกัน 2 อุปกรณ์ได้เมื่อใช้งานผ่านการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ สามารถปรับ Customize EQ ผ่าน SoundPEATS App ได้ รองรับเกมโหมดอยู่ที่ 65 millisec ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ แนะนำให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนการใช้งาน ใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง เริ่มที่กดปุ่ม power ประมาณ 3 วินาทีเป็นการเปิดหูฟัง เปิดบลูทูธบนอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ เลือก SoundPEATS A8 บนอุปกรณ์ หลังการเชื่อมต่อจะขึ้นสถานะหลังบลูทูธว่าเชื่อมต่ออยู่หรือว่า connected การเปิดปิดหูฟังนะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ประมาณ 3 วินาที เป็นการเปิดหรือว่าปิดหูฟังครับ และการรีเซ็ตหูฟังให้ลบชื่อหูฟังออกจากรายชื่อบลูทูธในมือถือ หรือว่า unpair ก่อน จากนั้นกดปุ่ม power แล้วก็ volume ลบพร้อมกันค้างไว้ 10 วินาที จนไฟสถานะกระพริบสีแดงสลับน้ำเงินถี่ๆ มาดูการใช้งานปุ่มควบคุมหูฟัง SoundPEATS A8 กันนะครับ จะเล่นเพลงหยุดเพลงให้กด power 1 ครั้งเพื่อเล่นหรือหยุดเพลง เล่นเพลงถัดไปกด volume ลบค้างไว้ 3 วินาที เล่นเพลงก่อนหน้ากด volume บวกค้างไว้ 3 วินาที เพิ่มเสียงกด volume บวก 1 ครั้ง ลดเสียงกด volume ลบ 1 ครั้ง ส่วนการควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับ จะรับสายวางสายให้กด power ไว้ 1 ครั้ง ปฏิเสธสายกด power ค้างไว้ 2 วินาที เรียกใช้งานคำสั่งเสียงกด power 3 ครั้งครับ ในการใช้งาน Multi-Point Device Connection ให้เชื่อมต่อ SoundPEATS A8 กับอุปกรณ์ที่ 1 หลังจากนั้นปิดบลูทูธอุปกรณ์ที่ 1 ทำการเชื่อมต่อหูฟังกับอุปกรณ์ที่ 2 เมื่อจับคู่เสร็จแล้วให้เปิดบลูทูธบนอุปกรณ์ที่ 1 ที่ปิดไว้ แค่นี้ก็เชื่อมต่อกันแล้วครับ
Watch me dance, dance the night away. My heart could 어차피 손바닥 위에서 못 나가.
มาดูการปรับ EQ ผ่าน SoundPEATS App กันบ้างนะครับ เมื่อเชื่อมต่อหูฟังกับอุปกรณ์สำเร็จแล้ว เปิด SoundPEATS App เลือกหูฟัง SoundPEATS A8 หรือว่าตัวแอปเนี่ยจะค้นหาเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เลย จากนั้นไปที่หน้า EQ สัญลักษณ์มุมล่างซ้าย ในหน้านี้จะเป็นหน้า Customize นะครับ มี Adaptive EQ สามารถปรับ Equalizer เป็นแบบ Preset หรือว่า Customize Equalizer ได้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Noise Reduction 3 แบบ แล้วก็มีเกมโหมดด้วยครับสำหรับการใช้งาน ANC นะครับ สามารถเปิดปิดได้ 2 ทาง ก็คือเปิดที่ตัวหูฟังโดยตรง หรือใช้งานผ่าน SoundPEATS App ก็ได้ครับ เราไปดูวิธีเปิดใช้งาน Active Noise Cancelling ที่ตัวหูฟังกันก่อน ให้กดปุ่ม ANC Switch 1 ครั้ง เพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ก็จะมี ANC On เปิดโหมดตัดเสียงรบกวน เสียงพูดในหูฟังเนี่ยจะพูดว่า ANC On
ANC on.
โหมด Pass Through โหมดนี้จะเปิดรับเสียงภายนอก เสียงพูดในหูฟังจะพูดว่า Pass Through
Pass through.
และ Normal Mode โหมดนี้จะเป็นการปิดโหมดตัดเสียงรบกวนต่างๆ เสียงพูดในหูฟังจะพูดว่า normal mode
Normal mode.
กรณีที่กำลังเล่นเกมอยู่เมื่อกดปุ่ม ANC หูฟังจะตัดเข้าโหมดเกมโหมดโดยอัตโนมัติ จะไม่สามารถใช้งานในโหมด ANC ได้ครับ ในส่วนของ SoundPEATS App นะครับ สามารถปรับจูน EQ หูฟังให้เข้ากับผู้ใช้งานได้ผ่านแอป โดยเข้าไปที่ Adaptive EQ ได้เลยครับ ตัวแอปจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราฟังว่าเราได้ยินคลื่นเสียงตามที่แอปได้ปล่อยออกมาที่หูฟังหรือไม่ ขั้นตอนนี้ต้องใส่หูฟังไว้ตลอดเวลานะครับ หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วเราจะได้ EQ Profile ที่เป็นของเราเองครับ แต่ถ้าต้องการปรับเองก็สามารถปรับเองได้ จะเป็น preset ทั้ง 9 แบบ หรือว่า Customize เองก็ได้นะครับ ในส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโหมด Noise Reduction เป็นฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวน มีให้เลือก 3 แบบด้วยกันแบบนี้ครับ ฟังก์ชันการตัดเสียงรบกวน ANC Mode พอเปิดโหมดนี้แล้วเสียงรบกวนรอบข้างจะถูกดูดออกไป รู้สึกว่าหูอื้อนิดๆ และยังคงได้ยินเสียง noise เสียงพูดรอบๆข้างอยู่ครับ Transparency Mode โหมดนี้หลังจากเปิดแล้วจะรู้สึกว่าโล่งขึ้นทันทีครับ เสียงลม เสียง noise เนี่ย เสียงพูดรอบข้างจะเข้ามา สามารถรับรู้บรรยากาศในรัศมีรอบข้างได้ แม้ในขณะที่ใส่หูฟังเปิดเพลงอยู่ครับ Normal Mode โหมดนี้จะรู้สึกว่าเบาสบายกว่า เป็นโหมดปกติของหูฟังโดยทั่วๆไปครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของเกมโหมดครับ จะสังเกตได้ว่าหลังจากเปิดเกมโหมดแล้ว delay เสียงกับภาพเนี่ยลดลงจริงๆครับ โดยความ delay จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 millisec หลังจากใช้งานเกมโหมดครับ
Game mode. Exit game mode.
ใน part นี้เรามาทดสอบเสียงไมค์กันนะครับว่าเสียงจากด้านในแล้วก็เสียงจากภายนอกจะต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังกันครับ
เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากไมค์ของหูฟัง SoundPEATS A8 นะครับเนื้อเสียงเนี่ยมีความคมชัดชัดเจนจับเสียงพูดได้ทุกถ้อยคำสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าพัดลมนะครับเสียงพูดคุยก็ได้ยินเป็นปกติแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ครับ สำหรับมาตอนนี้นะครับก็คือเสียงที่ได้ยินนี้เป็นเสียงจากด้านนอก เนื้อเสียงมีความชัดเจน น่าจะน้อยกว่าภายในอาคารครับเสียงพูดจะรู้สึกอู้อี้ขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าไมโครโฟนเนี่ยจะตัดเสียงรบกวนจนทำให้รู้สึกว่าเสียงคนพูดอย่างผมเนี่ยถูกบีบอัดไปด้วย แล้วก็ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวน อย่างผมตอนนี้ก็คือยืนอยู่หน้าคอมแอร์บ้านนะครับ มีเสียงลมพัดมาค่อนข้างดังเลย ไมค์ของ SoundPEATS A8 ก็จะตัดเสียงรบกวนได้ไม่มากนัก และผู้ใช้งานเนี่ยก็ต้องพูดเสียงดังขึ้นในระดับหนึ่งถึงจะได้ยินชัดมากขึ้นครับ
เรามาต่อกันที่แนวเสียงของหูฟังกันนะครับ โดย SoundPEATS A8 เนี่ยเหมาะกับแนวเพลงประเภทป๊อป ป๊อปร็อก ฮิปฮอป ซึ่งในวันนี้เราได้เลือกแนวเพลงทั้ง 3 แนวเพลงมารีวิวให้ฟังกัน ก่อนจะไปรีวิวกันต่อ เราลองไปฟังเสียงของ SoundPEATS A8 กันก่อนครับ
I really hate the way you think that you can get away by blaming all your stupid.
Problems on your mental state. I'm tired of burnt out lives. Ooh.
Yeah, bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red. Bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red.
These beautiful things that I've got, please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh.
หลังจากฟังแนวเสียงไปแล้วเรามาดูกราฟ SPL กันครับว่าแนวเสียงแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไง เริ่มที่แนวเสียงเบสกันก่อนครับ แนวเสียงเบสเนี่ยออกไปทางหนาแต่มวลไม่เยอะมาก ออกปานกลาง ขับย่าน sub ให้ความกระหึ่มมากลางๆ ลงน้ำหนักไปทางกระเดื่องได้แน่นเด่นเป็นลูก แรงปะทะค่อนข้างกระชับดี แนวเสียงกลางนะครับ เสียงร้องปลายเสียงเนี่ยพุ่งเด่นขึ้นนำหน้าเครื่องดนตรี มีเนื้อเสียงหนาชัดเจน แยกรายละเอียดเสียงร้องกับเครื่องดนตรีได้พอดีโทนเสียงที่ได้ยินในช่วงต้นจะออกไปในโทนอุ่นหน่อยๆ แล้วก็จะสว่างในช่วงปลาย ให้ความ balance และดูมี dynamic เสียงดีครับ แนวเสียงแหลมนะครับ ปลายเสียงเนี่ยมีความพุ่งคมชัด มีประกายเล็กๆ ฟังแล้วไม่รู้สึกว่าเสียด พวกเสียงซอโซ่สอเสือ เก็บตัวได้ค่อนข้างกระชับ กับช่วงปลายเสียงแหลมที่ขึ้นสุดพอดี เสียงเครื่องดนตรีเล็กๆ เก็บรายละเอียดตามหลังเสียงร้องมาได้ดีครับในส่วนของเวทีและมิตินะครับ เวทีเสียงเนี่ยจะปานกลาง ดูบีบด้านหน้าเล็กน้อย เสียงร้องเนี่ยวางตรงกลาง พุ่งเยื้องขึ้นมาด้านหน้า วางตำแหน่งเครื่องดนตรีล้อมรอบข้างหลังใบหู แยกมิติชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน วางเสียงร้องแล้วก็เครื่องดนตรีได้มี layer เสียงที่ชัดเจนครับ มาสรุปความประทับใจกันนะครับ เรามาให้คะแนนกันก่อนดีกว่า โดยคะแนนอยู่ที่เต็ม 5 คะแนน เกณฑ์การให้คะแนนผมจะจัดลำดับตามนี้ครับ ดีไซน์และการสวมใส่ผมให้ 4.5 เต็ม 5 ไปเลยนะครับสำหรับดีไซน์โดยรวมนะครับค่อนข้างถูกใจแล้วก็ใส่นานๆเนี่ยไม่มีปวดหู เพราะว่าฟองน้ำที่ออกแบบมาอย่างดีครับทำให้ไม่ได้รู้สึกว่าศีรษะเนี่ยถูกบีบอะไร แต่กลับจะรู้สึกร้อนหูเล็กน้อยนะครับเมื่อใส่เป็นเวลานานๆส่วนในเรื่องของการสวมใส่นะครับขอบอกเลยว่าเป็น Over Ear ที่ถูกออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแถบคาดศีรษะที่มีฟองน้ำบุด้านใน แล้วก็มีตัว Memory Foam ที่หูฟังทั้งสองข้าง มีความนุ่มฟูสวมใส่สบายมากๆ ไม่กดทับหูไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ไม่มีเหงื่อออกบริเวณหูแม้ใส่เป็นเวลานาน แถมยังสามารถปรับแกนหูฟังขึ้นลงได้ตามขนาดศีรษะได้อีกด้วย จึงขอให้คะแนนโดยรวมดีไซน์และการสวมใส่ที่ 4.5 คะแนนครับ ในส่วนของสเปคนะครับผมให้ 5 เต็ม 5 ไปเลยนะครับ เพราะว่าสเปคและก็ราคาที่ SoundPEATS A8 ให้มาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเสียง Adaptive EQ ที่สามารถปรับจูนเสียงให้เข้ากับผู้ใช้งาน ระบบการตัดเสียงรบกวน ANC ที่ทำได้ดี รวมถึงเกมโหมดที่นับว่าตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานของผู้ใช้งานหลากหลายประเภทได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับ Over Ear ในราคาเพียง 1,990 บาท คุ้มมากๆครับ ความคมชัดของไมค์เอาไป 4 ครับ ไมค์ของ SoundPEATS A8 เนี่ยใช้งานได้ดีภายในอาคารครับ เสียงพูดเนี่ยชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่านำไปใช้สนทนาภายนอกอาคารที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างดังเนี่ยไมค์ของ SoundPEATS A8 จะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ไม่ดีนักทำให้ผู้ใช้งานนะครับจะต้องพูดดังขึ้นในระดับหนึ่งเลย ปลายสายเนี่ย <laughs> จะรู้สึกว่ามีเสียงเข้ามานะครับ เลยขอปรับคะแนนตรงนี้ลงมานิดหนึ่งครับ ในเรื่องของแนวเสียงนะครับ ผมแบ่งเป็นแนวเสียงเบสเอาไป 4 นะครับ แนวเสียงกลางเอาไป 5 เสียงแหลมเอาไป 5 และสุดท้ายเวทีเสียงเอาไป 4 เต็ม 5 นะครับ สังเกตว่า SoundPEATS A8 เนี่ยแนวเสียงจะโดดเด่นไปที่เสียงกลางและเสียงแหลม เพราะฉะนั้นแนวเพลงประเภทแนวป๊อปแนวป๊อปร็อกแนวฮิปฮอปหรือแม้กระทั่งฟังพอดแคสต์กันฟังพูดคุยสัมภาษณ์อะไรกัน อันนี้ถือว่าฟังได้สบายหูมากๆครับ มาถึงความคุ้มค่านะครับ เมื่อกี้spoil ไปแล้ว ผมให้ 5 เต็ม 5 ไปเลยนะครับ มีความคุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Over Ear ที่มีสเปค และการตัดเสียงรบกวนขนาดนี้ น่าจะราคาหลายพัน หรืออาจจะราคาหลายหมื่นด้วยซ้ำ แต่นี่ราคาเพียง 1,990 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ สรุปความประทับใจโดยรวมนะครับสำหรับหูฟัง SoundPEATS A8 เป็นหูฟัง Over Ear ที่เสียงดี สวมใส่สบาย ฟังก์ชันครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง หรือว่าเล่นเกม การตัดเสียงรบกวน และก็คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดในงบ 2,000 บาทก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาหูฟังแบบครอบหู ราคาดีแล้วก็คุณภาพดี อยากให้พิจารณา SoundPEATS A8 ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลย ส่วนใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ